แ oh. okay, คะ่สามกกันก่เดียเลยขำโอ้มาลนต้นเต้นพห่อย่านความสูงมิจิลีเลยอ๋อชลยอตนี สิไปตื้นต้นเหรแมนคุดังมีกีรีคือบอบ่าสิวห้องไว้ไว้อยู่เลยแห้องเนี้เทเลมตนเป็น่างกับเ้าหลายคัะเกี่ทั้งหลังครับมาเป็นปุ่มเลยเทไยมันคิดว่าอะไรเรกแมนเป็นย่าเนี่ยถูกสิมีลิงทีมันบ้าในไก่เือผุนแล้วมองมันมองมอกผุนแล้วจังสีหอดเป็นมา Perfect. <laughs> Thank you. She has two phones for live stream? What? She has two phone for live yeah. stream? Yeah. Oh. <laughs> <laughs> in Thailand also have that? Why? Yeah, in yeah. Thailand? I don't know. Maybe somewhere, I don't know. Oh. Oh. ว้าว <Wow. laughs> นี่คือบรรยากาศตอนขึ้นกระเชาา้าจ้าอู้หเสียวทั้งเสียวทั้งงามเ <laughs> สียวตอนเขาแลียนพานนี่แหละกันเขาบอแลียนพานก็โอเคอยู่แต่มาันเห็นของเพิ่นแลียนพานพี่ยังมองเขาสีเลี้ยวว่าสันเฮ้ย <laughs> <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นผ <laughs> <laughs> น้นข้า <laughs> งแล้ววัยนี้สวยสวย <laughs> ว้าวู่ะโอ้ยบมันน่อยหน่อยหลายคักสออนปฏิทูปฏิทเห็นก้อนตายอยู่ดอกเถ้าเอ้ยบริสียศาสตรเกิดดอกเจ้าบมันนอยหอยอันน้น่วน้นะหน่อยเดอผุ้น่ะวายแมนนึ่ง ปานปอยะมาเป็นปอยนมาเป็นปอนรุ้นขี้ปดลุ้นก็นสิประมาณนี้ได้เนาะแตสิจังสี่ได้นิดติเพียงแต่ว่ามันบอดเด็กควบคุมแบบนี้ซื้อควมเลี้ยวควมอย่างนันสิพอพกันบ้างค้น่ะงานแต่ละเลี้ยวไปยังของเหรยนยังเก็นเกมนี่ยย้มมันนอนบางนี้แล้วมันเสียวมันเถื่อนเถื่อนนี่ เสียวยาจะไหวตีล่ะ <laughs> แฮงหัวอืออยู่โ <c oughs> มันไกลๆเด้อนีตีเขาขา,ามเขาจังเป็นจักลูก <c oughs> ิเหตุใดล่ะฮอผู้เหตุกระไดน้อเป็นตะเงื้ออยู่ดิเก่งคักเดินสายทเทเบิลสายโพเขาม้าจังสิ <c oughs> ต้องเหตุทางอากาศได้วยนี่จังสิ่งป้าที่ถูกสอนเท กูนะสูงปันใดก็มีผู้ขึ้นไปเฮ็ดอันให้ก็ได้ผู้ทั้งผู้ทั้งเขาไม่พู้ขึ้นไปถากไปทาง In Sweden we have like this for skiing. Ah uh, for skiing. y e a h uh, yes, yes. Yeah, oh. you, uh, you sit in this with the skis. Oh nice. For the skiing how t o l l for the skiing? อ่า uh, i yeah, yeah, ิสเคเบลเอ่อใช่ใช t s ้ว t ดิสเคเบลขึ้นแต่ไม่นอตข้างใ s คุณนั่งเต็นต่อเต็นนะนั่นเสียวดิน้ะแห็เสียวเหี้ยเงียไหมเหีเฮ้ยเสียวดิขนยันเนอะนัสิตอนเตียนเห็นขาปัดต้องแรงต้องแรงเห็นอยู่ตีก็จาขี้นเหลียวลงไปนี่สิเสียวแวบแวบถ้าขนาดหมวันเป็นกระจกปานนี้เสียวอยู่ The famous destination in Vietnam is uh, located in the south of Vietnam, and when you come to the top, the top. This, this is people say that this is the okay. rooftop of the Indochina. Okay. Yeah.